เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะในปัจจุบันค่ะผู้บริโภคได้ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ได้ให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วยกันค่ะทำให้สินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะได้รับความนิยมเพิ่มมากยิ่งขึ้นและมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาเกษตรอินทรีย์ที่ต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่และจำนวนเกษตรกรนะคะที่จะทำให้เกษตรอินทรีย์นั้นทำได้มากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อเป็นการยกระดับกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีพื้นบ้านนำไปสู่การพัฒนาเกษตรอินทรีย์ของประเทศต่อไปทั้งนี้ค่ะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ได้มีการส่งเสริมการปลูกผักภายใต้การขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้กับชาวบ้านในอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะเพื่อเพิ่มมูลค่าการผลิตสร้างรายได้ในระยะยาวนะคะซึ่งจะมีความน่าสนใจมากแค่ไหนเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง กออรมนที่พึ่งของประชาชน ในพื้นที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกผักปลอดภัยตำบลบ้านกวางหนึ่งในการรวมกลุ่มอาชีพของเกษตรกรที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้ด้วยจากความร่วมมือของคนในชุมชน โดยแปลงผักของที่นี่เดิมนั้นไม่สามารถจำหน่ายได้เพราะเนื่องจากขึ้นชื่อได้ว่าเป็นแหล่งปลูกผักที่มีการใช้สารเคมีเป็นอันดับต้นๆของประเทศแต่ในปัจจุบันได้มีการรวมตัวกันลดการใช้สารเคมีหันมาใช้สารชีวภาพทดแทนจนกลายสภาพเป็นดังตู้กับข้าวใบใหญ่ของคนทั้งหมู่บ้านมีผักปลอดภัยหลากหลายชนิดและสามารถส่งจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่องครับ
อันนี้เป็นตำบลบ้านบ้านขวางเนาะ ก็จะมีอยู่ หกหมู่บ้านนะครับเขาจะประกอบอาชีพส่วนใหญ่จะเป็นทำนานะครับ ทำนาเป็นหลักเนาะแล้วก็ ก็จะมีปลูกข้าวโพดเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็มีปลูกถั่วฝักยาว กับแตงกวาเมล็ดพันธุ์เนาะแล้วก็จะมีกลุ่มเนี่ยที่ทำอาชีพ เป็นปลูกผักขายนะครับถ้าเป็นทำนานี่ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเขาจะขายกันแบบขายเป็นข้าวเปลือกเนาะครับ ก็อาจจะเรา ไม่ได้กำหนดราคาเองเนาะบางทีราคาก็บางปีก็ดีบางปีก็ไม่ดีเนาะครับส่วนที่เป็น ข้าวโพดเมล็ดพันธุ์พวกเนี้ยกับ ถั่วฝักยาวหรือว่าแตงกวาพวกเนี้ยอันนี้เขาจะมีราคารับประกันอยู่แล้วก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ครับส่วนที่ปลูกผักอันนี้ก็มีตลาดที่ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของโรคแมลงบ้างครับ เนาะแต่ทางสำนักงานเกษตรเนี่ยก็จะเข้ามามามาถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มแปลงใหญ่พืชผัก หมู่หนึ่งตำบลบ้านกวางนะครับ ก็จะมาส่งเสริมในเรื่องของการผลิตสารชีวพันธุ์นะครับ อย่างเช่นเชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือเชื้อราบิวเวเรีย อันนี้ก็จะใช้ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงนะครับ เอ่อแล้วก็พวกการทำปุ๋ยหมักเนาะ ทำปุ๋ยหมักก็จะเป็นทดแทนพวกพวกสารเคมีนะครับ ทางกลุ่มเนี่ยอาจจะมีผลผลิตที่ ยังยังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดเนาะ ถ้าถ้าเรามีการวางแผนการปลูกที่ดีเนี่ย ผมว่ามันจะสามารถทำให้กลุ่มเดินไปได้เนาะเพราะตลาดนี่มันมันมันมีกว้างอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผักบางอย่างเนี่ยเราเราไม่ผลิตเนาะเราไม่ผลิตแล้วเราเราก็เลยไม่มีส่ง แต่ถ้าเราเรามาวางแผนการปลูกให้ดีๆนะคนนี้ปลูก ผักบุ้งคนนี้ปลูกคะน้าคนนี้ปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยแล้วก็กะปริมาณผลปลูกปลูกเท่านี้ผลผลิตจะออกเท่าไหร่ปลูกเท่านี้ผลผลิตออกเท่าไหร่แล้วออกเมื่อไหร่ออก เวลาไหนประมาณนี้เราจะสามารถมีผลผลิตส่งได้ตลอดทั้งปีเลย นะครับ
ในในพื้นที่ของตำบลบ้านกวางอาชีพของ เกษตรกร ก็คือมีอาชีพเป็นเกษตรก็คือทำนา ทำ สวนผักปลูกข้าวโพดเนี่ยค่ะตั้งแต่รุ่นรุ่นบรรพบุรุษมาค่ะ จากจากนั้นเราก็มีแนวคิดก็คือตั้งแต่ปีห้าสิบ คือบ้านเรา มีการใช้สารเคมีเยอะมาก เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะทำยังไงให้ สารเคมีลดลงไปจากพื้นที่บ้านเรา แล้วก็พอดีเราเราได้รับ การร่วมมือจากสำนักงานเกษตรจังหวัด แล้วก็สำนักงานเกษตรอำเภอสูงเม่นนะคะ เขามาให้ความรู้ด้าน การผลิตพืช มาตรฐาน จี เอ พี ค่ะ เราก็เลย ให้สมาชิกกลุ่มของเราอะค่ะ เข้าร่วมการอบรมในการทำมาตรฐาน จี เอ พี ตรงนี้มัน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 ก็ไม่รุนแรงค่ะแต่ แต่เราเราอยากจะปรับ เราอยากจะปรับปรับตรงนั้นเพราะว่าเราเห็นพ่อแม่เรา ตื่นเช้ามาก็สะพาย ถังพ่นยาค่ะ เราก็อยากไม่อยากไม่อยากให้เขา อยู่อยู่กับจุดนี้ไปตลอด เมื่อเราเรามีโอกาส ที่จะไปหาความรู้เพิ่มตรงนี้เราก็อยากนำความรู้ที่เราได้อะมาให้กับชุมชนของเราอะค่ะ
คุณผู้ชมครับ การขับเคลื่อนงานการผลิตพืชผักปลอดภัย และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยการรวมกลุ่มนั้น ประกอบด้วยสมาชิก สามสิบสอง ราย มีมาตรฐานสินค้าที่ชัดเจน และใช้หลักวิชาการที่ถูกต้อง ตลอดจนผู้ผลิตนั้นต้องมีประสบการณ์ด้านการผลิต และการตลาดที่สอดคล้องกัน ทำให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกผักปลอดภัยตำบลบ้านกวางแห่งนี้ พิสูจน์ให้เห็นว่าความร่วมมือกัน คือหนทางแห่งความสำเร็จอย่างยั่งยืนจากที่เป็นชุมชนสีแดงในเรื่องของการใช้สารเคมีในการผลิตพืชผล กลายเป็นชุมชนสีขาว พื้นที่สีเขียว ผลิตพืชผักปลอดภัย มาตรฐาน จี เอ พี นั่นเองครับ
แล้วเราก็ได้รับมาตรฐานตรงนั้นมา แรกๆเราก็เอาไปโชว์ โชว์ขายพร้อมกับผลผลิตของเราค่ะ ใบที่เขาได้รับการรับรองตรงเนี้ยไปโชว์เขาด้วย ซึ่งผลตอบรับก็คือโอเค เพราะว่าผลผลิตของเขามันสดแล้วก็ปลอดภัยใช้มาตรฐาน จี เอ พี มาเป็นตัว เพราะว่าตัวนี้เราจะใช้สารชีวพันธุ์ร่วมด้วยอะค่ะ ลด ลดการใช้สารเคมี โอ้ ใช้เวลานานมาก อ่า ตอนแรกๆเขา เขาบอกเราเป็นผีบ้า ใน ในเนื้อที่หนึ่งแปลง สมมุติหนึ่งแปลงอะ เราจะปลูกผักอย่างน้อยสามชนิด คือเหมือนกับลักษณะให้ ให้แมลงเขา มันมีหลาย หลาย หลายพืชอะค่ะ เขา เขาไม่รู้ว่าเขาจะทานอะไรไหนดี แล้วคือเรา เราปลูกพืชที่มัน มันกันแมลงด้วย อย่าง อย่างปลูก อ่า ต้นหอมผักชีกลิ่นแรงๆค่ะ มันจะได้กันตัวนี้ด้วย กลัว กลัวจะให้ชาวบ้านเขามาตรงนี้ใช้เวลาเป็นสิบปีค่ะ แต่ทีนี้เราทำ ทำ ทำแล้ว อ่า มันได้ผลนะคะ ได้ผล แล้วก็ราคาพืชที่เรา เราทำ เราปลูก มันก็ราคามันก็ดี ผลผลิตก็ดี เขาก็เริ่ม เริ่มทยอย ทยอยเข้ามาค่ะ จาก จากเมื่อก่อนเขาก็ไม่เอา เมื่อก่อนสมัยก่อนก็คือชวนไปไหนเขาก็บอกไม่ไป ไม่มีเวลา คือแรกๆก็ยัง ยังไม่มีใครเข้าใจ แต่ว่าเราก็ชวน ชวนเอาจนเขาไปอะค่ะ แล้วทีนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะคือเวลาเรา เราชวนเขามาอบรมมาเนี่ย เขาก็จะมาหาเราค่ะ ก็คือเราต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่าสิ่งที่เราทำอะมันผลกลับคืนมามันคุ้มค่า มัน มันได้ ได้คุณภาพ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยอะค่ะ ผลสืบเนื่องมาจากที่เราผลิตผักปลอดภัย แล้วก็อาหารผักที่เราทานมันก็ปลอดภัยเนี่ย มันก็ลด ลดตรงนี้ไปในตัวค่ะ ครั้งแรกที่เราทำก็คือกวางตุ้ง ผักบุ้ง คะน้า แล้วก็มาเริ่มมาเป็นแตงกวา แตงล้าน ถั่วฝักยาว บวบเหลี่ยม คือเราเราจะ เอาพืชที่อายุสั้นๆนะคะเราเราจะไม่ใช้พืชที่อายุยืนอย่างกะหล่ำปีนี่เราก็จะส่งแค่ ช่วงฤดูหนาวอะค่ะ ตุลาตุลาถึงถึงกุมภา คือถ้าถ้าเว้นจากนั้นเราก็ขอของดส่ง ที่ที่เราเพราะว่า ถ้าถ้านอกเวลาไปมันอากาศของเรามันไม่ได้ค่ะมันจะร้อนอ่าวางแผนคือเราเราจะรู้เพราะเราทำมาหลายปีเนาะเราจะรู้อย่างกวางตุ้งเนี่ย เราจะเว้นระยะประมาณ สิบห้าวันเขาไม่ได้ส่งแค่เราคนเดียวเขาเขาส่งขายแม่ค้าทั่วไปด้วย อย่างผักบุ้งจีนนี่ก็เว้นระยะสิบวัน เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งกิโลเมล็ดเวลาเราเราหว่านลงไปผลผลิตออกมาก็จะประมาณหกสิบกิโลถึงหนึ่งร้อยกิโลอะค่ะ คือเราเรากะเรากะกะการการขายได้ก็คือเดือน อาทิตย์หนึ่งเราส่งส่งห้างสี่วันก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโล เราก็จะเว้นช่วงไปอะค่ะก็คือสมาชิกเขาก็จะ หว่านเป็นเป็นรอบเป็นรอบอะค่ะก็คือทำให้ผลผลิตเราไม่ขาด
พอดีเขาตั้งกลุ่ม เขาก็ชวนไปชวนไปเข้ากลุ่มนั้นมียี่สิบกว่าคนเดี๋ยวนี้มีสามสิบสองนะครับเนาะแล้วก็ทำผักให้เขาเนี่ยเรื่อยๆครับ ส่งไปเรื่อยๆทำมะเขือบ้างกวางตุ้งบ้างก็ดีครับทำทุกปีเนาะ เราก็รู้ทำยังไงให้มัน มันสวยมันงามเนาะก็มีแม่ค้าเขาเข้ามาสั่ง เรื่อยๆ เอาคนกี่มัดสิบมัดห้ามัดอะไรพวกนี้ครับ มัดละห้าโลนะครับมัดห้าโลนี่ก็เจ็ดสิบกว่าบาท
เดี๋ยวนี้เป็นชักชวนมาลงกลุ่มกันนัก ก็ยังดีนะเจ้าเข้ากลุ่มลงทุนอันเนี้ยผักไปขายที่แต่ก่อนจะขายที่ตลาดนะเจ้าอรุณมาก็ขายที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็เอาส่งโรงพยาบาลอยู่ตลอดเดี๋ยวนี้นะเนี่ยเกษตรเปิ้นมาใจของเปิ้นน่ะเนาะสารสะเดานั่นน่ะมาพ่นฉีดเจ้า
ที่ชุมชนบ้านกวางกำลังปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมการดำรงชีวิตเพื่อร่วมกันสร้างสุขภาวะให้เกิดขึ้นกับชุมชนแห่งนี้ โดยการเพิ่มจำนวนของสมาชิกกลุ่มปลูกผักปลอดภัยที่มีการขยายตัวและเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าเป้าหมายที่คาดเอาไว้ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่จะสานพลังความร่วมมือของชาวบ้านทุกคนเพื่อร่วมกันก้าวไปสู่การทำให้ทุกคนในชุมชนและผู้บริโภคมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนครับ อีกทั้งเกิดความเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพพืชผักและการแปรรูปต่างๆไปสู่มาตรฐานที่เป็นรูปธรรมเป็นการสร้างโอกาสทางรายได้และประชาชนมีสุขภาพที่ดีมีผักปลอดภัยไว้บริโภคครับ
ก็มีอะไรเกษตร นะธกสนะครับสหกรณ์สูงเม่นนะครับมาส่งเสริมมา แนะนำปุ๋ยอะไร ใช้เววิเลียอะไรมันเนี่ยไลโคโรมาอะไรพ่นสารอะไรไม่ใช่สารพิษนะครับสารเคมีใช้ได้ตอนเล็กๆแต่ใหญ่ๆเรามันใหญ่แล้วมันเราไม่พ่นแล้วครับ เราใช้สารไอเนี่ย วิวิเลียอะไรพวกเนี้ยครับ หรือไดโคโรมานั่นเนาะ พ่นครับ
ก็ในการส่งเสริมนะครับ อันนี้มันเป็นกลุ่มแปลงใหญ่เนาะเราก็จะส่งเสริมในเรื่องของ เอ่อหลักๆก็คือการลดต้นทุนการผลิตนะครับเราก็จะมา มาหาต้นทุนกันว่ามีต้นทุน เรื่องไหนบ้างนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เขาลดในส่วนตรงนั้นนะครับอันที่สองก็คือการ เอ่อเพิ่มผลผลิตเนาะผลผลิตเราก็ต้องรู้ว่าผลผลิตเดิมที่เขามีอยู่มันมีอยู่สัก มีปริมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ถ้าเราจะเพิ่มเราจะเพิ่มยังไงเนาะแล้วก็แล้วก็ส่งเสริมให้ครับเพิ่มผลผลิตนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการพัฒนาคุณภาพนะครับการพัฒนาคุณภาพเนี่ยก็ ก็จะเน้นในเรื่องของ จี เอ พี นะครับเนาะแล้วก็ จี เอ พี คือซึ่งตอนนี้กลุ่มก็ก็ก็ได้ จี เอ พี ทุกคนนะครับ แล้วก็คุณภาพอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการ แปรรูปเนาะเพื่อเพื่อให้มันมีมีคุณภาพ คุณภาพที่ดีขึ้นนะครับแปรรูป ก็ส่งเสริมในเรื่องของการแปรรูปซึ่งตอนนี้กลุ่มก็จะมีมีในส่วนของการ แปรรูปไผ่อยู่เนาะเป็นไผ่ดองนะครับ แต่ส่วนอื่นๆที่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 ผลผลิตที่ยังมีเหลืออยู่ตอนนี้ก็ก็กำลังส่งเสริมให้ให้กลุ่มทำอยู่นะครับอีกอันหนึ่งก็คือในส่งเสริมของเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มนะครับ ก็โดยการให้ กลุ่มเนี่ยมีการแบ่งบทบาทหน้าที่กันเนาะมีประธานมี เหรัญญิกนะครับมีเลขานุการมีคณะกรรมการในส่วนต่างๆนะครับเพื่อให้กลุ่มมีความเข้มแข็งนะครับอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องเรื่องของส่งเสริมการตลาดเนาะ ส่งเสริมในเรื่องของการตลาดก็จะ กลุ่มเนี่ยเขาเขาเขาก็จะมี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 ตลาดที่ โดยเฉพาะตลาดบนนะครับ เราก็จะมา มาส่งเสริมให้เขา เอ่อในเรื่องของการวางแผนเพื่อเพื่อให้มันมีผัก ออกสู่ตลาดได้ได้ได้ตามความต้องการของตลาด
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้มอบหมายให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ลงพื้นที่ประสานงานกับปราชญ์ของกลุ่ม และหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ เพื่อหารือและหาแนวทางในการส่งเสริมในการปลูกผักให้กับชาวบ้าน ตลอดจนการส่งเสริมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกพืชผักแบบอินทรีย์ล้วนๆ เพื่อให้สมาชิกนำความรู้ไปต่อยอดที่บ้านได้นั่นเองครับ
คือในพื้นที่ของตำบลบ้านกวางเนี่ยมีการ ผลิตผักมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ
อืม
ทีนี้ปีปีห้าเก้าปีห้าศูนย์ก็คือเรามีความคิดว่าบ้านเราอ่ะเมื่อก่อนก็คือขึ้นชื่อเลยเป็นเป็นหมู่บ้านที่ใช้สารเคมีเยอะมาก คือเวลาเอาผักไปขายที่ไหนอ่ะค่าเขาบอกว่าบ้านกวาง ใช้ยาเยอะมากเราก็เลยมีความคิดว่า ทำยังไงถึงถึงจะพ้นจากคำที่เขาเขาปรามาสไว้ตรงเนี้ยค่ะ
เขาปรามาสไว้ครับ
เราก็เลยได้มีโอกาสไปพบกับเกษตรตำบลเขาก็ลงมาให้ความรู้แล้วก็ตอนนั้นปีห้าศูนย์เขาก็เริ่มมีมาตรฐาน
เกษตรตำบล
จี เอ พี มาละ มาตรฐานอาอาหารปลอดภัยเราก็เข้าร่วม
ปีห้าศูนย์
ค่ะ เข้าร่วมอบรมอบรมแล้วก็ได้มาตรฐาน จี เอ พี มา
ได้มากี่อย่างอะตอนนั้น
อ่าตอนนั้นได้กวางตุ้งผักบุ้งจีน แล้วก็เราก็เพิ่มเพิ่มมาเรื่อยๆอะค่ะก็ชักชวนสมาชิกกลุ่มมา เข้า ร่วมมาตรฐาน จี เอ พี ตรงนี้จนเดี๋ยวนี้ ทาง กรมวิชาการเกษตรต้องต้องลงมา ขึ้นทะเบียนกับกับของเราที่นี่เลยเพราะของเราเป็นกลุ่มใหญ่อะค่ะทุกคนในนี้มีใบแก๊ป เกือบหมดอย่างน้อยคนละสองชนิดสามชนิดผักบุ้งกวางตุ้งคะน้าแตงล้านแตงกวาค่ะจะมีหมดเลย ผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะ เขาไปทานแล้วคือมันรสชาติมันดีอยู่ได้นานแล้วก็มันไม่กลิ่นเพราะเราใช้มาตรฐาน จี เอ พี นะคะ
ครับ
เราผลิตข้าวอยู่แล้วข้าว จี เอ พี อะค่ะเราก็เอาข้าวส่งที่โรงพยาบาลแพร่ด้วย ปีหนึ่งเราส่งประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตันนะคะ
แต่นี้ราคาที่เขากำหนดมาให้เรานี่ชาวบ้านเราพอใจอยู่ได้
ใช่ใช่อยู่ได้
ตอนนี้เราส่งทั้งแมคโครด้วยทั้งโรงพยาบาลด้วย พอผลผลิตเพียงพอ
ก็ก็ถ้าถ้าช่วงถ้าไม่ไม่มีอากาศแปรปรวนนะถ้าไม่ฝนลง เจอลมพายุหรือรอเอ่อแล้งแบบนี้ก็คือ ไม่มีปัญหา
พืชผักทางการเกษตรพวกผักอะไรเนี่ยเป็นหลักเพราะนั้นเพียงพอในการดูแลจุนเจือครอบครัว ผมเพิ่งบอกว่าอันนี้อาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก
หลัก
ถ้าบอกว่าอาชีพหลัก
ค่ะหลัก
หลักก็แสดงว่าเอ่อเราอยู่กับมันเนี่ย ทุกวัน
ใช่
ทั้งวันอันนี้
ขายได้สองคนสามีภรรยาวันหนึ่งได้อย่างต่ำสามร้อยข้อดีก็คือ การได้รวมกลุ่มทำให้เราได้รับความรู้เนาะได้ความรู้ อ่าได้มาปรึกษาหารือใครมีปัญหาอะไรเราก็จะมาช่วยกันแก้ปัญหาภายในกลุ่ม แล้วก็ งบประมาณการจัดสรรงบประมาณจากจากหน่วยงานภาครัฐอะค่ะ เขาก็จะมาสนับสนุน กลุ่มของเรา แล้วก็ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงาน กลุ่มอื่นๆได้เพิ่มความรู้อะค่ะ เพิ่มความรู้ แล้วก็ได้เสนอความต้องการของเราให้กับหน่วยงานภาครัฐหรือว่า ภาคเอกชนที่เขาเขาลงมา มาหาเราอะค่ะ
เป็นกลุ่มออมทรัพย์ ทีแรกเป็นกลุ่มออมทรัพย์ก่อน ทีนี้มันมีหลายคนก็ มีงบมาลงให้เราก็ช่วยกันปลูกผัก พากันปลูกผักปลอดสาร ทำ จี เอ พี นี้ขึ้นมาค่ะ ก็มีคะน้าบรอกโคลี มีกะหล่ำปี มีกวางตุ้ง มีพริก สาธารณสุขมาสุ่มตรวจ เราก็จะเก็บผักที่เราปลูกอะ รวบรวมให้พี่เขาเอาไปให้เขาตรวจค่ะ ในดินเราก็ไม่ได้ใส่อะไร แต่พอผักโตขึ้นนิดนึง ไปประมาณสักสิบห้าวัน เราก็ใส่ปุ๋ย ผสมฮอร์โมน หมักปุ๋ยเอง ก็เรื่องของรายได้เราก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แตกต่างอันที่หนึ่งก็คือมีคนรับประจำ ถ้าผักอันไหนที่ขึ้นห้างไม่ได้ พี่เขาก็จะเอามาแจกให้สมาชิกไปขายตลาด
คุณผู้ชมครับ เราจะเห็นได้ว่าการทำงานในรูปแบบของเครือข่ายที่ชาวบ้านมีส่วนร่วมและต่อเนื่องนั้น จะส่งผลให้เกิดการเรียนรู้และปรับใช้ประสบการณ์ร่วมกันในการแก้ไขปัญหา ในด้านการผลิต และในด้านการตลาดระหว่างกัน ทำให้ได้พืชผักที่ปลอดภัย ที่มีการรองรับมาตรฐาน จี เอ พี ส่งจำหน่ายเข้าห้างโมเดิร์นเทรดในทุกเช้าครับ ซึ่งการทำงานร่วมกันในรูปแบบกลุ่มนั้น ยังทำให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ
คุณผู้ชมคะที่เราได้รับชมกันไปนั้นนะคะเป็นส่วนหนึ่งค่ะในกิจกรรมของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ค่ะที่มุ่งเน้นการส่งเสริมการประกอบอาชีพเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ตกต่ำลงค่ะโดยร่วมกับชุมชนผู้นำท้องถิ่นหน่วยงานราชการนะคะและรวมไปถึงภาคเอกชนค่ะเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวของรายการเดินหน้าปฏิรูปในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะโดยดูช่องห้ากดเลขห้าค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป